ที่มันไม่แน่นอนไม่ชัดเจนโยงมั่ว สิ่งนั้นมันกินตัวเรา
อืม
สถาบันกษัตริย์ลอยตัวฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนุ้ยท้องเนี่ยไม่เออนุ้ยมีผัวมาก่อนไม่มีหรอกครับอีนุ้ยไม่เคยมี
เออมีลูกมีผัวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ไม่มีไม่มีเอาเดี๋ยวผมจะส่งหนังสือรุ่นของนุ้ยให้พี่ขุนทองดู
เออมีประมาณว่ากำลังปกถูกปกปิดถูกล้างประวัติมั่งละมีลูกเอาผัวไปเก็บไว้เคลียร์กับผัวแล้วอะไรทำนองนี้เออ
หนังสือ ไม่มีหรอกนี่นี่นี่ อันนี้ก็เป็นหนังสือรุ่นของ สมัยที่มันเรียนอยู่ที่สงขลานะก็พี่ขุนทองก็ดูเอาเนี่ยแหละญาติเพื่อนเพื่อนมันนะ
ครับ เออ
ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับถ้าเรื่องไหนเนี่ย มันฟังแล้วมันไม่ make sense อะ เรื่องนั้นมันจะกลายเป็นด้อยค่าตัวเองอะ
อืม
ไม่ไม่รู้นะผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วเจ้าก็ลอยตัวเจ้าไม่ออกมาพูดใดๆเลยครับแต่เรื่องไหนเรื่องจริงเจ้าจะเจ้าจะออกมาแก้ตัวเอง
อ่า
ผมเหมือนกันผมเหมือนกัน
ครับ
เรื่องไหนไม่จริงอะเรื่องไหนไม่จริงนะ เรื่องไหนไม่จริงเนี่ยผมก็ต้องออกมาพูดแต่ถ้าเรื่องไหนจริงผมจะปล่อยให้มันผ่านไปครับผมจะไม่มาสาวมามาทำต่อความยาวสาวความยืดเสียเวลา
อืม อืมครับผม
เออผมจะเงียบไปเลยถ้าเรื่องไหนไม่อยากพูดกูก็ทำทรงลืมไปจบนะฮะเพราะบางทีมันเข้าปอดตัวเอง
ครับ เออ
นะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
นี่ก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าเราเชื่อว่า ระบอบกษัตริย์ระบอบกษัตริย์เนี่ยมันล้มได้อยู่แล้วแหละมันก็รอพวกคุณมามาล้มมันนั่นมามาไล่มันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่รู้ว่า <laughs> จะออกมาในสูตร
จะเกิดขึ้นวันไหนเราก็ไม่รู้ดูท่าทางดูทรงแล้วก็ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในช่วงเก็บกวาดเพื่อเป็นปีแห่งสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ย สถาพรเอ้ยไม่ใช่โทษทีสหายไทยบ้านเนี่ยสังเกตอะไรหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ก็เอาอีกแล้วเนี่ยไอ้ไอ้บัตบัตโดนห้าสิบปีเนี่ยเออ
อ้าว ก็เขาเขาก็เห็นว่าประชาชนไม่ทำอะไรไง
อ่าระบบคิดเดียวกัน
พี่ขุนทอง
เออ
พี่ขุนทองอย่าลืมนะ อาโนเราให้มีคนไปพูดแทนเราดีใจเฮ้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 
เออนั่นแหละ เออแต่เอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบใจเออ
เหมือนกัน เออเหมือนกันสมัยคุณทักษิณออกมาทำโครงการนั่นนู่นนี่ประชาชนได้ยางแพงข้าวแพง เศรษฐกิจดีแต่พอเขาถูกรัฐประหารปั๊บเงียบ
เออ
มีการเอาดอกไม้ไปให้ทหารด้วย มันมันแปลกประหลาดมนุษย์มนา
เออ เออ
แล้วผมถามว่า ถ้าคุณทักษิณเขาเลือกที่จะดีลกับเจ้าเพื่อกลับมาแน่นอนครับมนุษย์ทุกคนต้องเอาตัวรอด
อืม
ไปโทษเขาไม่ได้ครับ เพราะประชาชนก็ไม่ active ด้วยเขาเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะ
เราก็ต้องยอมรับความจริงครับคุณทักษิณเขาจะกลับมาเขาจะได้อยู่บ้านเรื่องของเขาครับคนเรามันต้องเอาตัวรอด
เออ เออ
นะครับผมก็ต้องเอาตัวรอดคือเห็นไหมกูก็ดิ้นทุกที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้นะครับมันจะรู้ไม่รู้ช่างแม่มันนะครับ
เปลี่ยนชื่อทุกเดือนกูตั้งไม่ถูกแล้วเนี่ย
คือ ตอนแรกเนี่ย กูกะว่าจะไม่มีใครรู้แล้วว่ากูมาพูดเรื่องอะไรเอาไปเอามา
เมื่อวานแม่งหนักเลยใครก็ไม่รู้ไอ้มาพิมพ์ชื่อสถาพรคือหม่อมคนนั้นหม่อมคนนี้เออ
ไอ้หนักเลยครับตอนละมันมันผิดที่ผมเองผมเข้าใจว่าผมคุยกับพี่ขุนทองสองคนบางทีก็พูดหลุดปากอันนั้นอันนี้ไปหลุดเนี่ยไม่ได้แกล้งหลุดนะครับเราเป็นธรรมชาติของเราในการพูด
เออเออเชื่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 อหลุดบ่อยมากเออ
ไม่งั้นถ้าเกิด ถ้าเกิด เออถ้าเกิดเราไม่พูดเราไม่หลุดอย่างนั้นไปเนี่ยสมองเราจะติดขัด เราจะไปต่อไม่ได้
อืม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 
มันจะสะดุดทันทีเลยผมจะผมก็เลยจะถามพี่ขุนทองทุกครั้งเฮ้ยพี่ขุนทองเมื่อกี้พูดอะไรวะผมจะถามพี่ขุนทองทุกครั้ง เพราะกูต้องหยุดหยุดพูดอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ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 
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามาเวลามาพูดเนี่ย มันก็มีคนฟังดีคนชอบ แต่เวลาเขาเกิดเหตุเราไม่ accept ใดๆอย่าลืมนะครับ มันไม่มี action ก็ไม่มี reaction นะ
ถูกอืม
อืม
อืม
เหมือนกันครับอานนท์เข้าคุกไปแล้ว นักกิจกรรมหลายคนก็เข้าคุกไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่การเคลื่อนไหวการเรียกร้องว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกลับถูกด้อยค่าลงเรื่อยๆพรรคก้าวไกลก็ลูกผีลูกคน
อืม อืม
จะเอาแน่ไม่เอาแน่ไปหาพุทธอิสระผมไป ตรวจสอบดู ให้สายเข้าไปตรวจที่วัดอ้อน้อยโอ้โห หัวหน้าพรรคก้าวไกลพูดเลยครับเดี๋ยวจะไปพิจารณาดูว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะทำอย่างไรไม่ให้กระทบกระเทือนต่อเบื้องพยุคลบาทพุทธอิสระมันพูดเองอะ
อ่ะจริงดิอืม
จริงแต่เขาไปคุยกันนะ
เลอ
กับหัวหน้าพรรคใช่หัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยธวัชชัยเนี่ยไปคุยกับพุทธอิสระที่วัดอ้อน้อยอะ
และทำไมต้องไปคุยกันด้วยมันไม่มีบทบาทอะไรกันในหนึ่งสองถามจริง
ไอ้พุทธอิสระไปแนะนำชัยธวัฒน์ว่าถ้าพรรคคุณน่ะ อยากอยู่อ่ะ คุณอย่าเอาเบื้องสูงลงมาโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วมันก็พูดว่านี่ขนาดมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังมีคนเอ่อลบหลู่โอหังสถาบันกษัตริย์ขนาดนี้เออแล้วถ้าไม่มีจะขนาดไหน
อ๋อ โอ้
ก็เท่ากับว่าคุณน่ะสนับสนุนการบ่อนทำลายสถาบันกษัตริย์พุทธิสระมันพูดกับธวัชชัยอย่างนี้
อ่า
ธวัชชัยก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะรับเรื่องนี้ไว้ไปพิจารณาเป็นอย่างอื่น
อืม
คุณไปดูได้ครับผมให้คนไปสืบมาแล้ว แล้วอย่าถามว่าคนผมเป็นใคร
เออ
ผมก็อยู่ในนั่นแหละนะฮะ
อืม
ผมสืบได้ทุกเรื่องเลยถ้ากูอยากจะรู้นะครับแต่รู้มากรู้น้อยอีกเรื่องนึงนะฮะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าทีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อประชาชนไม่ action คุณอย่าคิดว่า คนอื่นเขาจะไป action เลยครับ
อืม
เขาก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน เขาก็ไม่อยากเข้าคุกตอนแก่
อืมอืม
นะครับ นี่อันนี้ต้องขออภัยนะถ้าเกิดเราพูดตรงไปตรงมานะพี่ขุนทองนะบางทีเราก็พูดกันอ้อมๆแอมๆกันซะเยอะละนะครับ
ครับเออ
เออ
โอ้
ก็ลองก็ก็ลองคิดดูอะนะครับเรามาฟังกันซะหลายคนถ้าเอากันสนุกเอาฮา ก็ดีครับก็ดีได้ก็ดีครับก็ก็ดีไม่รู้จะพูดยังไงต่อก็ดีนะ
แล้วเขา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 นึกยังไงไปคุยกับไอ้สุวิทย์ไม่ไม่ไอ้ไอ้หัวหน้าพรรคก้าวไกล
โอ้ ยไม่ใช่คุยแต่กับสุวิทย์พี่ขุนทอง ไปคุยกับ
มันมันไปให้ค่าอะไรกับไอ้สุวิทย์
เขา เชื่อว่าสุวิทย์สามารถไปคุยกับเรื่องไปคุยกับคนในวังได้ไง เพราะว่าคนในวังหลายคนไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นน่ะอย่างไอ้ อ่าไพบูลย์คุ้มฉายาอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้
เอออย่างไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายาไอ้ดาวพงศ์เห็นไหมพวกทหารที่ไปปิดทองลงรักกับมันน่ะจำได้ไหม
เออจำได้จำได้เออ
อนุพงศ์ ไอเออแล้วคุณอย่าลืมนะไอ้อุดมเดชเนี่ยเป็นคนฟ้องทักษิณมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะตอนนี้คดีอยู่ที่อัยการสูงสุดอ่ะ
ครับ
อุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยตอนนั้นยังเป็นมหาดไทยก่อนหน้านั้นรับราชการเป็น ไอ้มหาดเล็กรักษาพระองค์พิเศษเดี๋ยวนี้ก็ยังกลับเข้าไปอยู่กรมกองเหมือนเดิม
อ่าครับอืม
คุณอย่าลืมนะคนที่ฟ้องทักษิณคืออุดมเดชศรีตบุตรนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
เขาก็เลยต้องไปคุยเขาเชื่อว่าชัยธวัฒน์ก็คงเชื่อว่าพุทธอิสระมี connection กับกับเจ้าเดี๋ยวคุยกับพุทธอิสระเรื่องก็อาจจะไปถึง อาจจะมีผลกระทบถึงคำพิพากษาเมื่อเร็วๆเร็ววันนี้ด้วยไหมมั้ง
อืมนั่นนะ คือคนในวังไม่ใช่แค่คนในวังนะครับที่ไปเป็นลูกศิษย์ไอ้รถสวิตทหารนี่แหละไอ้ตัวดีนะเห็นไอ้ป้อมนะป่ะไอ้สามตัวเนี่ยไอ้สามตัวไอ้ป๊อกไอ้ป้อมไอ้ประยุทธ์เนี่ยไปเข้าเฝ้าไอ้รถอิสระให้มันเจิมหน้าเจิมตามาแล้ว
เอา ใช่ เออ อืมถูกต้องครับ
อืม
มันเชื่อว่าอย่างนั้นเขาก็คงหา connection ไปทั่วนั่นแหละเพื่อกับพยับไปคุยกับใครได้เขาก็เพื่อประคับประคองพรรคให้มันอยู่ได้ มันจะทำให้ดูลักษณะว่าประชาชนเนี่ย